สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ อยู่ในครัวกับพี่ภานะคะ ตอนนี้อากาศยังหนาวอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋าพี่ภาก็ยัง ออกไปทำสวนอะไรไม่ได้นะคะแต่วันนี้พี่ภาจะ มา ชวนเพื่อนๆนะคะ ดอกเบญจมาศมามา มาเอ่อ มามามาเสียบเสียบกิ่ง เบญจมาศนะคะเพื่อขยายพันธุ์นะคะ เบญจมาศนี่เป็นเป็นดอกไม้ที่ ที่ปลูกง่ายนะคะเพื่อนๆพี่ภาซื้อมานะคะตอนนี้พอพอมันช่วงที่ว่าเอ่อ เข้า winter นะคะ เบญจมาศนี้เขาก็จะ จะขายถูกนะคะขายทิ้งเพราะว่าดอกโรยพี่ภาก็มาตัดดอกออกนะคะพี่ภาลืมที่ว่าจะจะเหลือไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะสีสวยมากเลยค่ะเดี๋ยวพี่ภาจะสอนวิธี ทำยังไงเราไม่ต้องไปซื้อแพงๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ โอเคนะคะพี่ภาก็มีอุปกรณ์นะคะ นี่เลยนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นไปด้วยกันนะคะ อ่า พี่ภาจะเอามาตัดอย่างนี้นะคะ หรือว่า หรือว่าจะร่วงลงไป พี่ภาจะเหลือไว้นะคะเหลือไว้เขาก็จะแตกออกมานะคะนี่นะคะพี่ภาจะตัดประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะตอนนี้ที่หลังจากพี่ภาซื้อมาพี่ภามา ตัดเอาช่อเขาออกนะคะเขาก็เริ่มแตกใหญ่เลยค่ะมาเพราะว่าพี่ภาเอามาก็มา ดูแลเขาเอาไว้นะคะ นี่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะคะ เดี๋ยวพี่ภาจะเอามา เอาเขามาชำเอาไว้แล้วเดี๋ยวอีกสักพักนะคะเขาก็จะ ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆกำลังแตกเลยค่ะแต่ถ้าเราไม่ตัดนะคะ เขาก็จะเริ่มออกดอกนะคะเดี๋ยวก็จะเริ่มติดดอก แต่ ถ้าเราตัดเขาออกมาเนี่ยเขาก็จะมีโอกาส แตกอีกนะคะแล้วเราก็จะได้ ต้นพันธุ์อีกเสียดายก็เสียดายนะคะเสียดายพี่ภาเป็นคนขี้สงสารต้นไม้นะคะไม่อยากจะไม่อยากจะตัดนะคะ นี่นะคะนี้พวกนี้ก็จะแตกออกนะคะ นี่ก็จะแตกออกนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ อีกไม่นานค่ะเห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นช่อนี้ไหมคะ ช่อเบลเลอร์เลยนะคะพี่พาเอาให้เพื่อนๆเห็นนะคะ นี่ก็ได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ส่วน กระถางนี้นะคะ กระถางนี้พี่พาปรุงดินเอาไว้แล้วนะคะ ฝากไว้ก่อนนะจ๊ะ คือเวลาพี่พาปรุงดินน่ะมันก็จะมีเศษใบไม้ใบเมยอะไร เวลาพี่พา ปัดกวาด ดินที่มันเป็น ที่มันเป็นพวกมอสที่มันร่วงลงมานะคะมันเป็นประโยชน์กับ กับพวกพืชนะคะพี่พาก็จะเอามาใส่นะคะ นี่นะคะ เตรียมแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ ว่าพี่พาจะทำ พี่พาก็ จะเด็ด ก้านออกนะคะเพื่อไม่ให้เขาเน่านะคะ นี่ค่ะ ก็จะไม่พยายาม ลูดเขาจน นี่นะคะ เพื่อนๆจ๋าก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพี่พา แป๊บหนึ่งนะคะพี่พาจะ โอเคนะคะนี้พี่พา เด็ดใบออกเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่พาจะ กันเปื้อนสักหน่อยหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่พาจะหนีบให้แน่นอีกทีหนึ่งนะคะ พี่พากลัวถุง <laughs> ใส่ถุงมือแต่กลัวถุงมือเปื้อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วพี่พาก็จะลงเอาไอ้ที่ เห็นไหมคะ ประมาณสองอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ติดแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่รากเขาก็จะออกนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้ว ที่ ที่แขนงออกเล็กๆอย่างนี้นะคะพี่ภาก็จะเอา เสียบลงไปนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วใส่แล้วถอดถุงมือทำไมนะเนี่ย โอเคนะคะมันถนัดกว่านะคะ มันถนัดกว่า พี่ภาก็จะเสียบลงไปนะคะ โอเคนะคะเพลงพี่ภาก็ จบลงไปแล้ว พี่ภาชอบเพลงไทยๆค่ะชอบชอบเสียงขลุ่ยค่ะ เสียงขลุ่ยเรียกเรียกนางของพี่ภานะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ภาไม่ต้องใช้อะไรมาปิดเลยนะคะพี่ภาก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเขาก็ นี่เห็นนะคะพี่ภากดใช้นิ้วนะคะจิ้มจิ้มไปรอบๆนะคะ จิ้มไปรอบๆให้เขาแน่นสักนิดนึงนะคะไม่ถึงกับแน่นมากนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะตายนะคะ เบญจมาศเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วอีกหน่อย พี่ภาก็จะได้ที่ออกมาอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าเราถ้าเราดูแลเราตกแต่งเขานะคะเขาก็จะออกมาแล้วเราก็ไม่ต้องไปซื้อตลอดเวลานะคะ เรา เราก็จะเอาอันนี้นะคะมาต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะมาต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะ โอเคนะคะเล็กๆน้อยๆกับพี่ภานะคะวันนี้มาพาเพื่อนๆ ปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกดอกไม้เอาไว้ summer นะคะกว่าพอถึง summer อันนี้ก็จะบานพอดีนะคะก็จะก็จะดอกก็จะออกมาพอดีนะคะแล้วพี่ภาจะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะคะไงพี่ภาก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ